รายงานผลการปฏิบัติงานเพื่อประกอบการเลื่อนขั้นเงินเดือนครั้งที่หนึ่ง ของนายยุทธพงศ์ พิบสิงห์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านดงเย็น สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา มหาสารคามเขตสอง โรงเรียนบ้านดงเย็น มีภารกิจหลักในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนให้บรรลุตามวัตถุประสงค์ของหลักสูตร แก่นักเรียนในเขตบริการ ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีนักเรียนทั้งหมด หกสิบเอ็ด คน เปิดทำการเรียนการสอนสองระดับคือ ระดับก่อนประถมศึกษา และระดับประถมศึกษา รวม แปด ห้องเรียน ในโอกาสนี้ขอเสนอผลงานด้านการปฏิบัติงาน ดังนี้ ด้านกำหนดนโยบายการบริหารสถานศึกษา โรงเรียนกำหนดนโยบายการบริหารด้วย การพัฒนาระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา ประกาศมาตรฐานการศึกษา และกำหนดค่าเป้าหมายอย่างชัดเจน มีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการพัฒนาระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา แต่งตั้งคณะกรรมการประเมินมาตรฐานสถานศึกษา ติดตาม ตรวจสอบ และประเมินมาตรฐานการศึกษาอย่างต่อเนื่องทุกปี นำผลการประเมินมาวิเคราะห์ เพื่อเป็นแนวทางในการกำหนดนโยบาย โดยการมีส่วนร่วมของทุกฝ่ายในการกำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ และเป้าหมาย มีกระบวนการบริหารจัดการสถานศึกษาแบบบูรณาการ ใช้วงจรคุณภาพ พี ดี ซี เอ เป็นกลไกในการพัฒนาคุณภาพของงาน ใช้กระบวนการนิเทศ การสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ หรือ พี แอล ซี ในการพัฒนา มีการประเมิน สรุป และรายงานผลการดำเนินงาน จัดทำรายงานประจำปี และนำผลการประเมินไปใช้ประโยชน์ ต่อการพัฒนาการบริหาร และการเรียนการสอนอย่างต่อเนื่อง ด้านการบริหารการจัดการเรียนรู้ โรงเรียนมีกระบวนการบริหารการจัดการเรียนรู้อย่างเป็นระบบ มีการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา ที่สอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน และความต้องการตามบริบทของชุมชน มีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการบริหารหลักสูตร และวิชาการ กำหนดขอบข่ายของงาน เพื่อการนำหลักสูตรลงสู่การปฏิบัติงานอย่างชัดเจน มอบนโยบายให้ครูจัดทำแผนการสอนที่มีกิจกรรมให้นักเรียนได้ปฏิบัติ ด้วยวิธีการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เช่น Active Learning บี บี แอล พัฒนาคุณภาพการเรียนการสอนด้วยกระบวนการนิเทศ โดยแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินการนิเทศ ตามแผนการนิเทศ แล้วนำผลมาปรับปรุงแก้ไข และพัฒนาการเรียนการสอนอย่างต่อเนื่อง จากการบริหารการจัดการเรียนรู้ดังกล่าวข้างต้น ทำให้โรงเรียนมีผลการเรียนรู้ในระดับดีมาก มีผลงานเป็นที่ประจักษ์ดังนี้ หนึ่ง ได้รับรางวัลโครงงานกระเป๋ากล่องนมรีไซเคิล สอง ได้รับรางวัลบ้านวิทยาศาสตร์น้อยปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สาม ได้รับรางวัลการผลิตชุดสื่อสร้างสรรค์สังคมสุจริต สี่ ได้รับรางวัลครูดีไม่มีอบายมุขประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ประเภทครู ได้แก่ หนึ่ง นางสาวทิพวรรณ สุปัญญาติรกุล สอง นางสาวกิติมาวรรณวิจิตร สาม นางสาวมณีรัตน์อินเคน และ สี่ นางสาวไอรัตดาสิงห์ศรีดา ด้านการบริหารจัดการงานทั่วไปของสถานศึกษา ด้านการบริหารจัดการงบประมาณการเงินและสินทรัพย์ โรงเรียนได้ดำเนินงานตามระบบการจัดงบประมาณการเงิน และสินทรัพย์ให้ถูกต้องตามกฎระเบียบ แบบแผนของราชการ มีความโปร่งใสเป็นปัจจุบันและตรวจสอบได้ มีการวางแผนการใช้งบประมาณ และเบิกจ่ายเงินงบประมาณ ตามโครงการในแผนปฏิบัติการประจำปี โดยผ่านการเห็นชอบจากคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ด้านการบริหารและการพัฒนาบุคลากร มีการกำหนดมาตรฐานและภาระงาน ตลอดจนถึงส่งเสริมพัฒนา ให้บุคลากรมีความรู้ ทักษะ และคุณลักษณะตามมาตรฐานตำแหน่ง เสริมให้เข้ารับการอบรม ประชุม สัมมนา กระบวนการสร้างการเรียนรู้ มีการจัดทำแผนอัตรากำลังของสถานศึกษา สรรหา อัตราที่กำลังขาดแคลน และตรงต่อสายงานการสอน เข้าในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้จ้างครูอัตราจ้าง พระเอกที่ขาดแคลน ได้แก่ ครูวิชาคณิตศาสตร์ หนึ่ง ตำแหน่ง ครูพละศึกษา สอง ตำแหน่ง ด้านการจัดการบริหารสถานที่โรงเรียน ได้ใช้อาคารสถานที่ให้เกิดประโยชน์สูงสุด ตามบริบทของโรงเรียน จัดให้มีห้องเรียนครบทุกชั้น ห้องปฏิบัติการเชื่อมต่อการเรียนรู้ เช่น คอมพิวเตอร์ ห้องสมุด สนามฟุตบอล สนามวอลเลย์บอล สนามเปตอง เพื่อให้ผู้เรียนได้ฝึกปฏิบัติจริง มีโรงอาหารมาตรฐาน จัดให้มีห้องน้ำที่สะอาดและเพียงพอ สร้างบรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนรู้ของนักเรียน และบุคลากรทุกคนได้อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข ด้านการพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพ การพัฒนาตนเองโดยยึดหลักการประเมินสมรรถนะ จัดทำแผนพัฒนาตนเอง และดำเนินงานตามแผน เพื่อให้การทำงานมีประสิทธิภาพ และเกิดประสิทธิผลสูงสุด โดยเข้าร่วมประชุม อบรม สัมมนา เพื่อพัฒนาตนเองให้เป็นผู้มีความรู้ ความสามารถ ทักษะ และคุณลักษณะเหมาะสมกับตำแหน่ง เป็นแบบอย่างที่ดี เป็นที่ยอมรับแก่คณะครู ปกครอง ชุมชน และสังคม งานอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมาย จากการปฏิบัติงานในตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา ด้วยความวิริยะ อุตสาหะ มีความมุ่งมั่นตั้งใจ และอุทิศเวลาให้กับทางวิชาการมาอย่างต่อเนื่อง จึงได้รับความไว้วางใจจากผู้บังคับบัญชา แต่งตั้งให้ปฏิบัติงานตามภารกิจหลักที่สำคัญ ตามนโยบายของกระทรวง ดังนี้ ปฏิบัติหน้าที่เลขานุการกลุ่มเจ็ด เป็นการทำงานและวิทยากรของเขต เป็นเลขานุการกลุ่มเครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษาที่ เจ็ด และเป็นประธานคณะกรรมการการเลือกตั้ง ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในผลการปฏิบัติงานข้าราชการครู ทั้งในการปฏิบัติการสอน และดำรงตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา ได้ดำรงตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพมาโดยตลอด ปฏิบัติงานด้วยความซื่อสัตย์สุจริต รักษาผลประโยชน์ของทางราชการ ไม่แสวงหาผลประโยชน์ในงานที่เกี่ยวกับบทบาทหน้าที่ และภารกิจที่ได้รับผิดชอบ